ทันทุกเหตุการณ์ข่าวมวยโลก ทั้งในและนอกประเทศ และวิเคราะห์คู่มวยดัง พร้อมไฮไลท์มวยมันๆ ที่นี้ที่เดียว ป่วนมวยโลก Official กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยโลกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับไอ้มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกป้ายแดงในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของ WBC และ WBO ชาวญี่ปุ่น จากการรายงานข่าวจากประเทศญี่ปุ่นได้ระบุว่าทางทีมงานโอฮาชิยิมและทีมอิโนอุเอะได้วางแผนอนาคตของยอดมวยรายนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อย โดยเล็งเป้าก้าวตามรอยเท้าของแพ็กแมน แมนนี่ปาเกียวซุปเปอร์สตาร์มวยโลกชาวฟิลิปปินส์นั่นเอง และสำหรับการชกครั้งต่อไปของนาโอยะ อิโนอุเอะทางโอฮาชิยิมก็ได้เปิดเผยว่าได้วางโปรแกรมเอาไว้ในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้ และจะจัดชกที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง โดยเล็งเป้าใหญ่ไปที่การหาแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ ซึ่งจะเป็นการเปิดศึกล้มแชมป์โลกกับทางมาลอน ทาปาเลส เจ้าของเข็มขัดของ WBA และ IBF ชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งทางฮิเดยุกิ โอฮาชิ บอสใหญ่แห่งโอฮาชิยิม ได้เล็งสถานที่จัดการแข่งขันเอาไว้ที่โตเกียวโดม หรือไม่ก็ต้องเป็นสังเวียนใหญ่ๆ ขณะที่รองรับผู้ชมได้ราวๆ 100,000 คนด้วยกัน และสำหรับในปีหน้าหรือปี 2024 ทางนาโอยะ อิโนอุเอะก็ยืนยันว่าจะยังคงปักหลักชกในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ตลอดทั้งปี และหลังจากที่เขาคว้าแชมป์โลก 4 สถาบันหลักในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ได้แล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือจะป้องกันตำแหน่งไฟต์บังคับของ WBC กับไอ้คราวดก ลุยส์ เนลี่ อดีตแชมป์โลกในรุ่น 118 ปอนด์และ 122 ปอนด์ของ WBC ชาวเม็กซิกัน และหลังจากนาโอยะ อิโนอุเอะปราบลุยส์ เนลี่ได้แล้ว ก็จะขอเปิดศึกให้หายหมั่นไส้กับทาง จอมถุย จอห์น ลิว คาซิเมโล อดีตแชมป์โลก 3 รุ่นชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งคาดว่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายของนาโอยะ อิโนอุเอะในปี 2024 เท่านั้นยังไม่พอเมื่อผ่านด่านอันตรายทั้งหลุยส์ เนลี่และจอห์น เลียวคาซิเมโลได้แล้ว ในปี 2025 ทางทีมงานก็วางแผนจะส่งทางนาโอยะ อิโนอุเอะข้ามรุ่นอีกครั้ง เพื่อชิงแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวท 126 ปอนด์ โดยเล็งเป้าไปที่โรเบซี่ ลามิเลส แชมป์โลกคนปัจจุบันของ WBO ชาวคิวบา ที่ล่าสุดนั้นเพิ่งจะสอนมวยเอาชนะ TKO ยก 5 ซาโตชิ ซิมิสึเพื่อนร่วมค่ายโอฮาซิยิม ในรายการเดียวกับที่นาโอยะ อิโนอุเอะคว้าแชมป์โลกในรุ่นที่ 4 มาได้นั่นเอง แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีข้อแม้ว่าแชมป์โลกชาวคิวบารายนี้ก็ยังคงรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ด้วย ซึ่งหากนาโอยะ อิโนอุเอะคว้าแชมป์โลกเส้นนี้มาได้ ก็จะกลายเป็นแชมป์โลก 5 รุ่นทันที และดูเหมือนว่าต้นสังกัดของนาโอยะ อิโนอุเอะจะไม่ต้องการให้อยู่ในพิกัด 126 ปอนด์มากนัก เพราะได้วางแผนที่จะให้ขยับรุ่นไปลุยในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์และไลท์เวท 135 ปอนด์เพื่อที่จะคว้าแชมป์โลกในรุ่นที่ 6 และ 7 มาครองต่อไปให้ได้ โดยเล็งเป้าที่จะตามล่าซูเปอร์สตาร์ของรุ่นไลท์เวทในปัจจุบันอย่างเช่น เกอร์วอนต้าเดวิสแชมป์โลกของ WBA ชาวอเมริกัน และวาซิลโลมาเชนโกยอดมวยชาวยูเครนให้ได้อีกด้วย หากว่าเวลานั้นเหล่าซุปเปอร์สตาร์เหล่านั้นยังไม่แขวนนวมหรือข้ามรุ่นไปเสียก่อน ก็คงได้เจอกันแน่นอน ซึ่งหากว่าทางนาโอยะ อิโนอุเอะทำตามเป้าได้ทั้งหมดนี้ ไม่เพียงแต่จะเป็นแชมป์โลกสถาบันหลัก 7 รุ่นคนแรกและคนเดียวของประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงจะกลายเป็นแชมป์โลกสถาบันหลัก 7 รุ่นอย่างเป็นทางการคนแรกของโลก เหนือต่อแมนนี่ ปาเกียวซุปเปอร์สตาร์ชาวฟิลิปปินส์ที่ได้ครองแชมป์โลกสถาบันหลักเพียง 6 รุ่น แต่ที่มีการนับถึง 8 รุ่น เพราะว่านับรวมของ IBO และ The Ring Magazine เข้าไปด้วย ถึงเวลานั้นแล้ว ชื่อของนาโอยะ อิโนอุเอะก็จะกลายเป็นหนึ่งในตำนานยอดนักชกตลอดกาลของโลกอย่างสมภาคภูมิ ก็มาดูกันว่านาโอยะ อิโนอุเอะจะทำได้หรือไม่ เพราะยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวกลัวจะเป็นเหมือนรุ่นพี่อย่างโนนิโตโดแนที่ตั้งเป้าจะเจริญรอยตามแมนนี่ปาเกียวเหมือนกัน แต่สุดท้ายโดนทุบชักหมดสภาพลงมา ยังไงแล้วหากว่าทางนาโอยะ อิโนอุเอะจะชกอีกครั้งวันไหน และจะชกกับใคร ทางแอดมินก็จะมารายงานให้ทราบกันอีกครั้งนะครับ แฟนๆหมัดมวยโลกก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะครับผม และอย่าลืมติดตามช่องทางอื่นๆของป่วนมวยโลก Official กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ